ครับผมสองนอละครับก่อนี่ โอ้ครับพี่น้องนอหนึ่ง ครับกำลังโพนอนี่ โอ้ครับเห็นบ่ครับพี่น้องอยู่ข้างในพุ่น พุ่น ตั้งจูกูอยู่ หน่อไม้ก็จะแม่นออกหลายครับผม เออเสียวกลับบ้านบ่ไหวเลยเด้ครับนี่ หลายแห้งหลายแห้ง สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาลุย ปลาไผ่ครับผม มาหาหน่อไม้นะครับ หน่อไม้หลายครับช่วงนี้คนเขาจะปลาเห็ดนะครับ ไม้ก็จะเป็นไม้ที่ผมมาปักเบ็ดละครับมาใส่เบ็ดปลา นะครับลำห้วยกระโดน ครับก่อไผ่เขียวขจีเลยครับ เห็นหน่อไม้ออกหลายอยู่ครับ ไปครับพี่น้องไป ลุยน้ำกันครับผมสับหน่อไม้นะครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนครับเมื่อคืนนี้ ครับหน่อไม้ปาด ก็หน่อใหญ่ๆครับกำลังออกหลาย ครับพี่น้อง ครับหน่อหนึ่ง พูนครับหน่อหนึ่ง เอาหน่อนี้ก่อนนะครับสับเอาหน่อนี้ก่อน โอ้เสียมเขาวลมครับพี่น้อง บ่ได้เอามีดมานำอีกโอ้ย เอามีดมาตัดเอาสักไข่ หักเอาเลยครับ ครับนอนหนึ่ง นอนกำลังขึ้น อืม ครับพี่น้อง นอนบักใหญ่เลยครับนอนนี่ โอ้โหครับพี่น้องนอนหนึ่ง กำลังขึ้นสูงครับ เห็นไหมครับขาวๆซื้อเสียมผมนี่แหละครับ ทั่ว อืม ครับ กะจะเป็น หน่อไม้ไผ่หนามนะครับไผ่หนามไผ่ป่าครับ อึ๊บ อ่า โอ้โอ้น้ำเกาะน้ำเกาะ ครับพี่น้อง ขอเสียของหน่อไม้ไผ่หนามนะครับน้ำไหลแห้ง น้ำเกาะครับพี่น้อง โอ้ย เกือบออกมาได้ ครับหมวกคาจูรูอยู่ พูนครับพี่น้องนอนหนึ่ง อยู่ทางใน ครับเดี๋ยวสับเอานอทางในก่อนนะครับ น้ำคมคมเลยครับหน่อไม้ ไผ่หนามแนวนี้ ทึ่งคมทึ่งแหลมครับ ครับผม ก่อนนี่สามนอใหญ่ๆเลยครับผม ปาด มันหมันทั้งสี่นี่ไหมครับจังบ่ได้ไปหาไก่ ครับพี่น้อง โอ้กำลังขึ้นสูงครับนอน คนบ่ค่อยได้เข้ามานะครับช่วงนี้คนเขาจะปลาหาเห็ดครับผม เขาลอยมาเอาหน่อไม้เลยครับช่วงนี้ ครับ เพราะว่าเห็ดไปไต่กลางคืนนะครับไปเก็บกลางคืนเอาครับผม ครับหน่อไม้กลางเว้นก็มาหาหน่อไม้ครับผม ไต่กลางคืนจะง่ายกว่านะครับเก็บเห็ดเออ เพราะว่าเห็ดกำลังออกอู้น้ำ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  ครับพี่น้องกอนี่ แบบหลายครับผมแต่ว่าขึ้นยาวครับปุ่น ปาด โอ้ก็ยากครับผม น้ำไหล อู้สองหน่อ เงาๆครับ ผลงาน หานอครับผมก่อนนี่ ไม่ได้ไปหาไก่ดอกคือครับพี่น้องมือนี่ เบิ่งฟังนี่ครับบัน นอนี่ที่เด็ดเลยครับนี่ ซัว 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 อืม มาแล้วครับผม บูพุ่นครับพี่น้องนอหนึ่ง อยู่ข้างในพุ่น กอนี่คือคักแต่กอนี่ อึ๊บ คักเทกอนี่ อึ๊บอึ๊บ ครับซื้อเสียมครับพี่น้อง จั่ว จั่วนี่ ขาดแล้วขาดแล้ว ขาดแล้วขาดแล้ว เสียมเงาก็ได้ใส่ประโยชน์มือนี่แหละครับผม ไม่ได้หมุนเข้าไปนะครับ ฟาน ครับผม มิตรใส่ บิ๊กบิ๊กเลยครับมือนี่ มิตรใส่บึกเอฟเลย ครับพี่น้องนอนหนึ่ง ปาดผุนครับทางในกับนอนหนึ่ง แต่ว่าผมจะเอาแค่นอนี่นะครับ นอทางในปล่อยมันยาวก่อนครับผม จั่ว ขาดยากแต่ฮัน อึ๊บอึ๊บ หุ่น หน่อไม้ตัวนอใหญ่ๆ ปาด บันเทิงแหละครับงานนี้ บันเทิงแน่นอน ที่สำคัญคือจะเอากลับบ้านแนวใดครับ หลายแห้ง ครับเอาสองนอนนี่ก่อนครับผม อึ๊บ จั่ว จั่ว สับเกียร์โพดครับผม จั่ว ขาดมาแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนอครับผม นอนี่เอามือนี้เลย จั่ว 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 สองนอครับผม พูนครับพี่น้องอยู่ข้างในอีกสองนอ พูนครับ มีไงเหรอเด้ครับพี่น้องซับหนอไม้นี่ ครับสองนอทางใน โอ้สองนอนลงมาก่อนครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ จั่ว จั่วนี่ มาแล้วหนึ่ง ครับนอนนี่ จั่ว ใส่ ได้แต่ใส่นี่โอ้แบกกลับบ้านบ่ไหวเด้อครับพี่น้องนี่ คันได้แต่ใส่นี่ ครับ ครับผมหน่อไม้แต่ละกอครับ ไม่ต้องหาหลายกอยากเลยครับแนวนี้ ครับผมกะสิหาเอาอีกจักกอสองกอกะสิเมื่อบ้านครับผม หลายแล้วครับ เลยเครื่องสอบแล้วครับหลายก็เถียวก้อนอีก มังกรนี่เป็นไดครับปาดครับพี่น้อง เขามาเจอที่เด็ดอีกอยู่ครับผม พูนครับเห็นบ่ครับพี่น้องอยู่ข้างในพุ่น พุ่น ตั้งจูกูอยู่ ขึ้นไกลกอซ้ำนะครับนอนนี่ เจออีกนอครับผม หนอนางดินเลยนี่ ขาวจูนพูน อืม อืม ขาดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยสองนอครับผม นอนตีครับขาวจูนพูน มาท่านพ่นดินนี่ครับนอนนี่ อืม หน่อไม้ก็จะแม่นออกหลายครับผม เออเสียวกลับบ้านบ่ไหวเลยเด้ครับนี่ หลายแห้งหลายแห้ง อึ๊บอึ๊บโอ้ย เบิ่งแน่ครับพี่น้องหน่อไม้ พุ่น พูนนอหนึ่งครับทางใน เห็นบ่ครับผม ครับเอานี่นอนี่ก่อนครับผม หลายคักหลายเนี่ย หลายจนเอาไม่หวาดไม่ไหว ครับพี่น้อง ผลงานสามกอสุดท้ายครับ ปาดปาดมาหาเบิดแรงนะครับนี่ สามกอ นี่ตะนอใหญ่ๆได้ครับพี่น้องคุณ ตะนอใหญ่ๆอวบๆเลย โอ้ ครับ ตรงนี้ ตะนอใหญ่ๆอวบๆครับผมก็จะเก็บหน่อไม้ใส่สอบก่อนนะครับ เครื่องสอบแล้วครับผม แต่สิแม่นเดินทางกลับบ้านเลยแหละครับบ้าน พ่อแล้วครับผม โอ้ครับเหลือหลายคือกันครับผมทางใน แห้งไปแห้งหลายครับ แต่ว่าก็เอากลับบ้านลำบากครับผม เอากลับบ้านบ่อย เอาซ้ำเอาไว้นะครับมือหนาจึงมาเอาไหม ครับเอาน้ำมันใส่สอบครับผมก็จะได้เดินทางกลับบ้าน ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ครับผมก็พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ